สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาละเราลองไปอัปเดตสถานการณ์นะคะ นี่คือสถานการณ์ภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานนะคะ energy ของชาวพฤษภแล้วก็ใครคนนั้นในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค มีไพ่ Seven of Wands ขึ้นมานะคะ Seven of Swords Justice และ The Hermit นั่นเองนะคะ Energy ของเดือนนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ถึงเวลานะคะที่แบบว่าคุณจะต้อง คิดทบทวนนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะ มีเรื่องของการเลือก เข้ามาด้วยนะคะ ในการเลือกนี้อาจจะเลือกในเรื่องของระหว่างความถูกต้องนะคะ หรือว่าในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยชาวพฤษภนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ หนักแน่นนะคะ แล้วก็มั่นคงอยู่กับในเรื่องราวของ ความที่อยากที่จะทำให้มันถูกต้องนะคะ ในเรื่องของศีลธรรมประเพณีอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นความไม่ถูกต้องก็ได้นะคะ ใน เรื่องราวของความรักของคุณนะคะ เพราะมี Seven of Swords เข้ามานะคะ อาจจะมีการที่ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะต้องเหมือนกับมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วมันก็เลยต้องมีเหตุการณ์ให้เลือก คุณอาจจะอยู่ในภาวะการที่จะต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะทบทวนถึง นะคะ สถานการณ์แล้วก็ปัญหาทั้งหมด แล้วก็อยากที่จะมีการเลือก นะคะ ทุกอย่าง ให้มันออกมาดีที่สุดนั่นเอง นี่ก็คือชาวพฤษภนะคะ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบอะไรที่ต้องเลือกมานาน แต่ก็ยังเลือกไม่ได้สักทีนะคะ จนถึงเดือนนี้อาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเลือกแล้วคุณอาจจะต้องยอมรับผลของการ เลือกสิ่งนั้นก็ได้นะคะ นี่ลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะ energy ของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย energy เขาคนนั้น ของชาวพฤษภนะคะ Eight of Swords ดูเหมือนเขาก็จะ นิ่งเงียบนะคะ <coughs> unable to take action ไม่รู้ว่าจะ จัดการกับปัญหาอย่างไรนะคะเป็นลักษณะของ 8 ดาบ ตกลงว่า 8 ดาบตรงนี้เป็นตัวเขานะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แล้วก็ ไม่รู้จะทำตัวยังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหน แล้วก็เป็น ความมืดมนนะคะ หรือว่าแบบมองไม่เห็นทางออกของปัญหานั่นเอง Eight of Cups เขาอาจจะตัดสินใจที่จะ time to walk away ก็ได้นะคะ เหมือนกับตัดสินใจที่จะต้องเดินออกไป จากความสัมพันธ์จะเป็นการชั่วคราวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เขาอาจจะคิดว่ามันหนักเกินไปแล้วนะคะ Ten of Wands Heavy Burden นะคะตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาภาระมากมายก่ายกองเกินพอแล้วกับตัวของเขา แล้วเขาจะต้องมาพบเจอกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันแก้ไม่ได้ในครั้งนี้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะต้อง ถอยห่างออกไปก่อน ใช้คำว่าถอยห่างออกไปก่อนก็แล้วกันนะคะ Eight of Cups เพราะว่า มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาอยากที่จะ ถอยตัวเองออกมานั่นเองด้วยปัญหาที่มัน เรียกว่าหนักหน่วงนั่นเองนะคะ Knight of Pentacles ซึ่งเขาก็เป็นลักษณะของการเหมือนคิดมาดีแล้วนะคะ เป็นการวางแผนมาก่อนหน้าแล้ว คิดมาสักพักหนึ่งแล้ว ในเรื่องของเหตุการณ์ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ energy นะคะของ ชาวพฤษภแล้วก็ใครคนนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็เกิดขึ้นในช่วงสั้นๆนะ แล้วก็ อาจจะเกิดขึ้นกับใครบางคนเท่านั้นนะคะของสำหรับชาวพฤษภ Energy นะคะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ Three of Cups นะคะ คือบางทีเนี่ยเป็นเรื่องราวของที่มีมากกว่าคน 2 คน 3 คนในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นมากกว่าคน 2-3 คนอะไรตรงนี้แล้วมันแบบดำเนินไปแบบโอเค เป็นไปอย่างกัลยาณมิตรนะคะ ไม่ได้มีอะไรคิดเกินเลยมากไปกว่านั้นน่ะ มันก็มีแต่ความ happy นะคะ มีแต่ความสุขสันต์สนุกสนานนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะได้รับการเฉลิมฉลองยินดีอะไรบางอย่างนะคะ ในเดือนนี้นะ แต่ถ้าหากว่า พูดถึงในเรื่องของคนที่มากกว่า 3 คนที่ มันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ มีอะไรมากกว่าความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องอะไรแบบนี้นะ มันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ มีความรู้สึกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนั่นเองนะคะแปดดาบเป็นอะไรที่มันเจอปัญหาแล้วมันหาทางแก้ไม่ได้นะคะ มานานแล้วด้วยนะ หรือว่าสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคมันก็ happy ดีนะ ในความสัมพันธ์มีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคนเนี่ยมันก็ดีมันเป็นส่วนเติมเต็มนะคะเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตช่วยให้มีความรู้สึกมีความสุข อะไรแบบนี้นะคะ เติมเต็มในส่วนที่ อีกคนนึงไม่มีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของที่ว่า เกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎนะคะกฎอะไรบ้างศีลธรรม จริยธรรม หรือว่า The High Priest นะคะ เป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรแบบนี้นะ บางคนอาจจะแบบ เข้าไปนะคะก้าวล่วงกับในเรื่องของเรานี้ได้ มันก็เลยทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะคะ ถ้าตรงนี้ที่จำได้จะเป็น energy ของเขานะคะ รู้สึกถึง 8 ดาบ ปัญหาที่แบบว่าวกวนวนเวียนซ้ำซาก แล้วก็หาทางออกไม่เจออะไรตรงนี้ มันก็เลยแบบมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ เหมือนอยู่ในวงดาบนั่นเองนะคะ แล้วก็ปิดตามัดตัวเองไว้อยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปไหน แต่จริงๆแล้วถ้าหากเปิดตานะคะ แล้วเดินออกมาจริงๆก็สามารถที่จะเดินออกมาได้ แต่ว่าในอดีตคือยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เดินออกไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบมีใครสักคนหนึ่งทำอะไรลับหลัง คู่ของตัวเองนะคะ มีคู่ของตัวเองยืนรออยู่ที่บ้านตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยมาพร้อมกับดาบที่อยู่ข้างหลังนะคะ 7 เล่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้ที่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ตรงนี้ หรือว่ายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ว่ามีใครทำอะไรลับหลังอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเศร้าเหมือนกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้รับรู้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ได้รับรู้นะคะ ว่ามีคนทำอะไรลับหลังเราอยู่นั่นเอง The High Priestess นะคะ คือมันเป็นเรื่องราวของบางทีเนี่ยนะคะ พอมาเจอกับ3ถ้วย7ดาบอะไรตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ อาจจะเป็น บุคคลที่3นะคะ ที่เข้ามาแล้วก็แบบเหมือนมีความพยายามนะคะ พยายามอยากจะให้ อยากที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนแบบพยายามอย่างเต็มที่เนาะ พยายามที่จะเข้ามา ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่ว่าอยากที่จะ ยังไงดี เข้ามาเป็นมือที่3อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะเกิดในภาวะตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็น energy ของคุณ Seven of Cups คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนแรกๆก็มีความสุขสนุกสนานดีนะ แต่ต่อไปเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่ามันชัก เลือกไม่ได้แล้ว บางคนอาจจะมี choice มีตัวเลือกด้วยนะคะ หรือว่ามีมากกว่าคน 2 คน มากกว่าคน 2 คน 3 คนก็ได้นะ ในบางคนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือน มีตัวเลือกเยอะไปหมดอะ จนคุณอาจจะเลือกไม่ได้ หรือมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับอยากที่จะตัดสินใจเลือกสักที <coughs> นะคะ หรือว่าอยากที่จะตัดสินใจจบกับปัญหาอะไรต่างๆสักที แต่ก็เหมือนยังจบไม่ได้ ยังจบไม่ลงนะคะ มันเป็นอะไรที่ยังต้องให้คุณเนี่ยเกิดความสับสน นะคะ วุ่นวาย มึนงงอยู่นะ เหมือนกับว่า ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินให้มันลงตัวไปได้นั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนดาบที่มาทิ่มแทง ทิ่มแทงใครบ้างก็อาจจะทิ่มแทงตัวเอง เหมือนคนนี้ที่ถือดาบ <coughs> อยู่นะคะ ด้วย ใช้มือถือสันดาบตรงนี้นะคะคมดาบนะ ก็ทำร้ายตัวเอง แล้วก็ดาบที่กำลังจะพุ่งไปทำร้ายอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่มันมีมากกว่าคนสองคนอะไรตรงเนี้ยนะคะ ก็เลยมันเหมือนกับเป็นความบาดเจ็บด้วยกันทุกฝ่ายนั่นเอง นะคะ ก็จะขอบอกว่าความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคนสองคนตรงเนี้ย มันอาจจะแบบ เป็นบุคคลอื่นก็ได้นะคะ ที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นบุคคลอื่นที่เข้ามามีอิทธิพล แล้วก็มันเหมือนเป็นการทำร้ายกันมากกว่า อันนั้นก็เป็นเคสในกรณีที่อาจเกิดขึ้นได้นะ แต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์แบบที่มีคนมากกว่าคน 2-3 คนในความสัมพันธ์นั่นเอง คุณอยากที่จะตัดสินใจเลือกเต็มทนนะคะ ด้วย2เหรียญนะคะ คุณคิด ชั่งตวงวัดออกมาแล้วล่ะว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป ใครจะให้ผลอะไรกับคุณนะคะ ถ้าคนนี้อยู่คุณได้รับผลอะไรบ้าง คนนี้ไปแล้วคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณคิดมาก คุณคิดสระตะเลยแหละ แล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องเลือกแหละ นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเลือกก็ได้นะ หลังจากที่เลือกไม่ได้อยู่นาน เพราะว่าบทสรุปปิดท้ายมันอยู่ที่ว่า คุณอาจจะต้องยอมรับในผลของการกระทำในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ว่าเป็น Five of Cups นั่นเอง ไม่ว่าจะคุณเลือกฝ่ายไหนหรือใคร มันเหมือนกับว่า คนเหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะคนสองคนเนี่ย ที่คุณให้น้ำหนักอะ่ะ มันค่อนข้างที่จะมี ความเท่าเทียมหรือ balance นะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเสียใครคนใดคนหนึ่งไปนะคะ หรือเสียอะไรในสถานการณ์นี้ไปเนี่ย มันก็ทำให้คุณเสียใจอยู่ดีนะคะ เป็น Five of Cups นะ คุณจะแบบว่าหวนคิดถึงแต่อดีตลืมไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ แต่มันก็อาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะ เพราะเราดูแค่ภายใน 1 เดือนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ คุณอาจจะต้องถึงเวลาเลือกให้ดีๆนะคะ แล้วลองพยายามปรับดูนะคะ ถ้าหากว่า ปรับเปลี่ยน energy นะคะ ให้ทุกอย่างทุกคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ย ให้กลายเป็น มิตรต่อกัน เป็น friendship นะคะ เป็นกัลยาณมิตรอะ ทุกอย่างมันจะได้แบบ ลงตัวนะคะ ได้สวยมากกว่านี้นั่นเอง เหมือนกับ landing ได้อย่าง smooth ที่สุดนะ นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวโดยภาพรวมของชาวพฤษภ ทีนี้เราจะลองมาดูนะคะว่า ภาพเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มีอะไรที่เป็น moment ที่จะบอกกับชาวพฤษภบ้างนั่นค่ะ โอเค ก็คือ justice นะ เป็นเรื่องของการเลือกอะฮะ การต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารทางด้านกฎหมายด้วยก็เหมือนกันนะคะ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ คือคุณต้องคิดหนักอะคิดสระตะไตร่ตรองนะคะ คุณจะอยู่ในท่ามกลางความเงียบนะคะ จะมีคนที่แบบว่าอยู่ในท่ามกลางความเงียบในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ อาจจะใช้ โทรจิตสื่อถึงกันก็ได้นะ มันมีในเรื่องราวของบางทีเนี่ย เป็นเรื่องของคนที่อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับ คนที่แบบ เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมีเจ้าของอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของ The Devil เข้ามาด้วยนะคะ ตรงเนี้ยที่อาจจะต้อง พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ด้วยการปรับเปลี่ยนสถานภาพตรงนี้นะคะ ให้มันกลายเป็น friendship ไปนั่นเอง นี้เราลองมาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมด้วย Oracle นะคะ มีใครมีคำถามอะไรในใจเนี่ยลอง ถามขึ้นมาในใจนะคะ ไพ่อาจจะบอกถึงคำตอบให้กับคุณก็ได้นะ Stop going back and forth นะคะ หยุดแบบ คิด กลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังตัดสินใจไม่ได้สักที ลองหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งจะดีกว่า Learn to say no เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่นะคะ อะไรบ้างก็คือลองเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่กับคนที่ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา หรืออะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะต้อง ลองพูดคำนี้ดูบ้างนั่นเอง ทีนี้ลองดูนะคะว่าเส้นทางของความรัก นะคะ อยากจะมาบอกอะไรให้กับคุณ sudden event มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยที่เราไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะในเดือนนี้นะ เหตุการณ์อะไรก็คือ stressful argument อาจจะเป็นการทะเลาะกันอย่างค่อนข้างเครียดเลยก็ได้ มีการโต้เถียงกันอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เราคงจะไม่ได้อยากที่จะ ให้มันเกิดเหตุการณ์ เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือกที่จะ มีสติเวลาที่เราจะทำท่าจะ ต้องเถียงกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นก็ได้ มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ Energy Man holding a coin นะคะ ด้วยพลังงานของชาวพฤษภเองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญนะคะ กับในเรื่องของการเงินหรือว่าฐานะนะคะ ในช่วงนี้ก็คุณก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ที่จะต้องแบบ อาจจะจัดการเรื่องปัญหาเรื่องความรักแล้วก็ต้องมาจัดการเรื่องปัญหาเรื่องการเงินอีกต่างหากอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณก็ยังที่จะต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ กับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคความรักของแล้วก็ฐานะของตัวเองต่อไปนะคะ ซึ่ง คุณอาจจะมีแพลนอะไรบางอย่างที่จะ ทำให้ ฐานะของตัวเองมั่นคงขึ้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของแพลนธุรกิจอะไรที่อยากจะทำให้ตัวเองมีฐานะมั่นคงขึ้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีบางคนอาจจะมาถึงจุดที่โอเค ช่วงนี้เรามีค่อนข้างมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นก็เป็นไปได้นะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ ด้วย energy man holding a coin เนี่ยก็คือ King of Pentacles นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะแบบค่อนข้างที่จะ ใช้ความนิ่งนะคะ ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะคะ กับปัญหาต่างๆ คุณอาจจะแบบอยู่นิ่งๆ เงียบๆ ในพื้นที่ของคุณ แล้วก็คุณคิดว่าถ้าคุณไม่ผิดกับสถานการณ์นี้ คุณก็ขออยู่นิ่งๆ เฉยๆซะดีกว่าอะไรแบบนี้ นี่เราลองไปดูนะคะ เราลืมดูว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจเลย เขาคนนั้นเขามีอะไรที่ อยู่ในใจในตอนนี้นะคะ ที่ ยังไม่ได้บอกกับคุณนั่นเอง เขาคนนั้น คิดอะไรอยู่ในใจนะคะ I'm afraid you will say no เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะI'm sorry for hurting you เขาอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณเสียใจ ก็ได้นะคะ เขารู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกขอโทษนั่นเอง My inner child feel insecure and not good enough เขาอาจจะมีมุมบางมุมนะคะ หรือว่า ปมในวัยเด็กอะไรบางอย่าง ที่เขาคิดว่าตัวเขาเองไม่ดีพอ หรือว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกับความรักครั้งนี้นะคะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจนะ สิ่งนั้นก็คือความที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยนั่นเอง ทีนี้เราจะไปดูนะคะว่าแล้ว Love and Romance นะคะ จะมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวพฤษภบ้าง โอเค Hidden Feeling ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ อาจจะมีคนที่แบบยังไม่ได้เปิดเผย หรือมีความการ ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงบางอย่างนะคะ มันอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่หรือจะพูดแสดงออกมาไม่ได้นะคะ จำเป็นต้องเก็บไว้ในใจนั่นเอง ขอ Romance Angel นะคะ 3 ใบให้กับชาวพฤษภเพื่อที่จะ บอกถึง Energy แล้วก็คำแนะนำนะคะ Chemistry คือต้องมีใครบางคนกับคุณเนี่ยนะคะ มีเคมีที่เข้ากันมากๆ แล้วก็มีแรงดึงดูดกันมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มี forgiving and learning นะคะ ข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยควรที่จะต้องให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะคุณอาจจะต้องปลดปล่อยพลังงาน นะคะ ที่ไม่ดีในอดีตแล้วก็เยียวยามันไปซะ as you release and heal the past you experience more love in your present moment นะคะ ก็คือแบบ คุณจะต้องเยียวยานะคะ เยียวยามันให้ได้ แล้วก็ เพื่อที่ว่า ทำให้ปัจจุบันเนี้ยดีที่สุดนะคะ มีความสุขที่สุด นั่นเองนะคะ แล้วก็ลืม ปมหรือบาดแผลต่างๆในอดีตนั่นเอง Free yourself นะคะ อาจจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกมา ปลดปล่อยออกมาจากอะไร It's time to take back control of your life นั่นเองนะคะ การที่แบบควบคุมสถานการณ์อะไรบางอย่างไว้ หรือว่าถ้าคุณถูกควบคุมหรือถูกปิดกั้นอะไรเนี่ยนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมาก คุณอาจจะต้องปล่อยตัวเองออกมานะ แล้วก็ ไม่มีใครสามารถที่จะ control ใครได้นะคะ ตลอดกาลแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์อะไรได้ตลอดกาลนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวให้เบาทำตัวให้สบาย แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาดีที่สุดนั่นเอง โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวพฤษภ ด้านความรักความสัมพันธ์นะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อาจจะลองนำสิ่งที่ดีๆนะคะหยิบไปใช้นะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็อาจจะต้องทิ้งเอาไว้ตรงนี้นั่นเอง โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆเรื่องราวนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่คลิกด้านล่างนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ